สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารนะคะ ไม่ได้ไปทำงาน ก็เลยจะไปบ้านพี่ดานะคะ ฝากพี่ดาซื้อของกลับมาจากไทย ไปรับของแล้วก็ ชำระค่าเสียหาย พี่ดาว่าจะพาไปกินเย็นตาโฟด้วยนะคะ นี่แล้วก็จัดการเซต GPS เรียบร้อยนะคะ งั้นก็เริ่มเดินทางกันเลยดีกว่า
After 800 yards,
แล้วก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ บ้านพี่ดา เข้ากัน ไปเลยดีกว่า ปกติจะเข้าหลังบ้าน วันนี้ มีที่ให้จอดหน้าบ้านก็เลยจอดนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านเย็นตาโฟแล้วนะคะ พี่ดาพามา พี่ดาต้องหยอดเหรียญจอดรถก่อนนะคะ ร้านก็อยู่ จากบ้านพี่ดามาประมาณ10 นาทีได้มั้ง ไปที่ร้านนะคะ เย็นตาโฟ เย็นตาโฟรสแซ่บหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่า คนพามาเขาคุยเอาไว้ว่าแซ่บป้ายสีส้มๆนี่แหละ เอาล่ะเข้าไปเลย
มากินเย็นตาโฟ
เข้าไปเลยค่ะ กินเย็นตาโฟ เจอกัน ตอนนี้นะคะ
ย้อนแสง
อยู่ในร้าน อาหารไทยนะคะ ที่เมื่อกี้ให้ดูด้านนอกจะมีไอ้หลังคาสีส้มอะค่ะนะคะ ก็สั่งอาหารไปแล้วก็พี่ดา เล่าสรรพคุณเย็นตาโฟอร่อยก็เลยสั่งเย็นตาโฟอย่างเดียว แล้วก็พี่ดาก็สั่งอะไรไม่รู้เดี๋ยวรอดูแล้วกันเป็นชุดมาเลยนะคะ
เป็นชุด
เครื่องดื่มก็คือน้ำชาเย็น ชาเย็นอย่างนี้เรียกชาเย็นนะชาใส่นมนะคะ คนละแก้ว รู้สึกว่ากลับมาจากเมืองไทยรอบนี้ก็จะแบบใสปิ๊งปิ๊งนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็
กำลังทำหน้าที่ว่ากินข้าวกับอะไรแต่ก่อนที่จะกินกับอะไรเรากินชาเย็นไทยมาก่อน
ค่ะ เดี๋ยวพี่ดา ก่อนอื่น เล่าที่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เราไปคุยกับตำรวจ
อ๋อ ไปจอดรถค่ะแล้วหยอดเหรียญอยู่ใช่ไหมมันขึ้นแค่ที่45นาทีหยอดไปตั้งหลายเหรียญมันก็ยังขึ้นอยู่ตัวเลขไม่ขึ้นโอ๊ตก็เจอตำรวจมาพอดีเขียนใบสั่งอีกคันหนึ่งพี่โอ๊ตก็วิ่งไปถามเลย เนี่ยเราหยอดรถตรงนั้นแล้วทำไมมันไม่ขึ้น <laughs> ตำรวจก็บอกว่ายูไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวไออ่ะเดินไปผ่านไปอีกตั้งรอบหนึ่งอีก1 ชั่วโมงถ้ายูจะเสร็จเร็วยูก็ไม่ต้องย้ายเพราะถ้าฝั่งซ้ายเนี่ย45นาทีถ้ามาฝั่งขวา1เหรียญได้2 ชั่วโมง พี่ดาก็เสนอบอกโอ้ช่วยย้ายรถสิได้สบายใจพี่โอ๊ตก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรตำรวจก็เถียงกันใหญ่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยูอยู่ได้ตั้งชั่วโมงเดี๋ยวไอกลับมาหนึ่งชั่วโมง
ดูบรรยากาศร้านนะ ก็
เดี๋ยวทำ PR ให้กับร้านนี้ร้านกำลังจ่ายค่าให้เรา
ส บายๆค่ะอาหารจานแรกคือต้มข่า
ข่าไก่กระดัมปิ้ง
พี่คนโชว์หน่อยเด้มีอะไรมั่งในถ้วยอ่ะ
ข่าไก่ค่ะ
มันมีอะไร
ดัมปิ้ง
เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ ดูกัน เป็นไก่นะคะ
ชิมให้ดูเลยดีกว่ามั้ง
เอ้ยอร่อยว่ะ หวานมัน เดี๋ยวดูรอดูจานต่อไป
นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองจะชิมไม่ลองค่ะ ชิมเลย เขาเรียก dumpling ภาษาอังกฤษ แต่ว่า dumpling มันจริงๆมันคือขนมจีบอะแต่อันนี้มันออกมาคล้ายๆเหมือนเกี๊ยวอะนะ เนี่ยเราก็เลยเอาใส่กับซอส จิ๊กโฉมั้ง ไม่รู้อะไรนะคะ แล้วก็ใส่ผักนิดนึงนะ นี่นะ อ้าปากกว้างๆนะ มุมมาม ใช้ได้ อร่อย อร่อยนะคะ โอเค น้องมาเสิร์ฟถ้วยต่อไปเราดูถ้วยต่อไป
ค่ะเย็นตาโฟ เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
หน้าตา
อันนี้ค่ะ
น่ากินไหมล่ะ เห็นไหม ขอบคุณค่ะ น้องเอาตะเกียบมาให้ เห็นไหมฮะ โห ใช้ได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้อง
ปู
จัดการให้หมด
รสเด็ดนะคะ มีทั้งเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็เกี๊ยวกรอบปลาหมึก ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ ผักบุ้งนะคะ กล้องจ่อมากระวังควันไปทำฝ้านะคะ <laughs> แล้วก็มี กุ้งแล้วก็ เห็ดหูหนูไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะลองซดดูสิ ต้องทำเสียงโครกๆด้วย อย่างนี้นะคะ ไม่เป็นไรคนสวยอภัยได้ใช่ไหม สุดยอดเลย
ค่าโฆษณา
<laughs> โอเค ผัดไทยมาแล้วค่ะ
ผัดไทยมาเอาทำเป็นพิธีเร็วฉันจะกินมั่งแล้ว
เราดูชามต่อไป
โอ้โห
ต่อไปนะคะ นี่คือผัดไทยนะคะ โอเค งั้นจัดการเลยละกัน เพราะว่ารู้สึกว่าคุณป้าดาจะบ่นแล้วค่ะมัวแต่อัดรายการ
ท้องหิว
โอเคค่ะ
ท้องหิวค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
ก็ได้เวลาจรลีกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าขณะนี้เวลา 3:30แล้วนะคะ ถ้าไม่รีบกลับแล้วก็มันจะมืดตื้อตื้อเลยละค่ะ เพราะ 4:30ที่บ้านก็มืดแล้วนะคะ
ทำการส่งมอบค่ะเดี๋ยวนะคะขอทำการส่งมอบคนที่เมืองไทยก็ฝากมาให้
โอเค อ้าว มีคนฝากมาให้ที่เมืองไทยนะคะ เพื่อนๆที่ถ่ายรูปด้วยกัน ขอบคุณนะคะ เจ้าของโปสการ์ด มีหลายหลายอันนะคะ โอเค วันนี้ต้องเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไป บาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ